ผมบอกได้เลยนะ ข้อหนึ่งเลยนะ ข้อหนึ่งเลยที่คนต้องมีนะ ผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ไม่ได้พูดแค่เข้าข้างตัวเองนะ หนึ่งคุณต้องมี mentor ข้อสองคือทีม support ต้องเจ๋ง
ใช่ค่ะ
รวมทั้งครอบรวมทั้งสามีคุณ
อืม
โอเคป่ะสามีหรือภรรยา นี่ผมก็ผมก็ผมก็จริง ๆ ก็มีภรรยาที่แบบเป็นทีม support ที่ดีนะ เพราะว่าแมรี่เนี่ยคือดูแลหลังบ้านให้ผมหมดเลยนะ ผมแบบมีหน้าที่แบบคิดไปข้างหน้า มองไปมองไปมี vision ไปข้างหน้า แล้วก็ทำทำเรื่องที่เป็น marketing เรื่องการตลาดใช่ไหมแมรี่ดูแลหกบริษัทของผมดูแลลูกน้องของผม ดูแลเรื่องบัญชี ดูแลเรื่องภาษี ดูแลเรื่องของเอ่อคุมบริษัททั้งหมดภาพใหญ่ทั้งหมดเลย ผมไม่ต้องดูเลยผมมุ่งหน้าอย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นข้อสองคือทัพหลังคุณต้องเจ๋ง ทัพทีม support คุณต้องเจ๋ง คุณห้ามพะวงหน้าพะวงหลัง นะจะคุณจะทำหมื่นล้านได้
ใช่
จะทำพันล้านได้ ห้ามมือห้ามพะวงหน้าพะวงหลัง โอเคไหม คุณจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าที่บ้านของคุณ ไม่สำเร็จ
ใช่ค่ะ
ถ้าที่บ้านของคุณไม่ support ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าคุณแต่งงานกับคนที่ไม่ใช่ ถ้าคุณคุณจะสำเร็จทีในชีวิตไม่ได้เลย แล้วมันมีคำอีกคำหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือ ไม่คือไม่มีความสำเร็จที่ไหน มาชดเชย ความสำความล้มเหลวที่บ้านได้
อืม
เข้าใจป่ะพูดอีกทีนะ ไม่มีความสำเร็จที่ไหน มาชดเชยความล้มเหลวที่บ้านได้ นี่เป็นคำคมของฝรั่งอันหนึ่งที่จริงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสำเร็จที่บ้านและสำสำเร็จ นอกบ้านด้วย และสองอย่างนี้ ชูกัน และถ้าคุณสำเร็จที่บ้านมันง่ายกว่าที่จะสำเร็จสำเร็จในโลกกว้างนะครับ
อืม
ข้อสามคือขาย volume ใหญ่ volume ใหญ่ก็คือยอดใหญ่
ใช่ค่ะ
นะเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันนี่คนที่ขายของที่วันหนึ่งเป็นตัน
ใช่ค่ะคิดใหญ่ไปเลยค่ะเอ่อขายน้อยก็ได้น้อยขายหนึ่งชิ้นก็ได้หนึ่งบาท
ๆอืม
ขายร้อยชิ้นก็ได้ร้อยบาทขายหมื่นชิ้นก็ได้หมื่นบาท
อืม อืมอ่า
แล้วก็เวลาเวลามันเท่ากันไงคะเวลามันเท่ากันจะขายน้อยทำไมใช่ป่ะแล้วก็
อืม อืมคิดใหญ่ไปเลย ใช่ไหม
ก็ก็ปกติคนที่รวยคนที่รวยหรือว่ามีฐานะหรือว่าเอ่อประสบความสำเร็จก็ไม่มีใครขายน้อย
อืม ใช่
เขาก็ขายกันทีละเยอะ
ใช่ ถ้าคุณยังยังยังเอ่อชอบขายสินค้านะ ให้คิดในเกมใหญ่ ผมบอกได้เลยนะ คุณขาย ถ้าคุณเหนื่อยเรื่องการขายของตัดราคา ขายของ เอ่อ มันหมดยุคแล้วนะ ผมพูดไว้ไม่ผิดเลยนะ แม่ค้าที่ขายออนไลน์แล้วมันตัดราคาที่แบบพยายามขาย volume แล้วลดราคาลงมาเรื่อยย้ำราคาเพื่อได้ขายเยอะๆสักพักมีคู่แข่งขึ้นมาอีกคู่แข่งมาช่วยตัดมาตัดราคาเขาอีกแม่ค้าดังๆอ่ะแม่ค้าออนไลน์ดังๆผมไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกคุณถ้า
ๆแย่งกันตาย
ใช่
อันนี้เหมือนกันเหมือนแย่งกันตายในในในวงการซีฟู้ดก็มีนะคะแต่ว่าเวลาเราขายอะเราขายเป็นแบบ
ใช่ อืม
pre-order
อ่า
Pre-order ความเสี่ยงไม่มี
อา
ความเสี่ยง่ไม่มี แต่ก่อนที่จะขาย Pre-order ได้ไม่ใช่แบบว่าอยากจะขายก็ขายมันต้องมีการศึกษาการตลาดก่อนว่าช่วงเนี้ยอะไรมันจะขาดอะไรมันจะไม่ขาดอืม
อืม เมื่อกี้ข้อสี่ใช่ไหมข้อสี่คือ
ค่ะ
pre-order
ใช่ค่ะ เรามีการเอ่อช่วยลูกค้าคือ Pre-order แต่เป็นแบรนด์ของลูกค้าเลย
อืม
ทำแบรนด์ให้กับลูกค้าเลย
อืม
เพื่ออะไรคะเพื่อเพื่อเป็นการทำให้ลูกค้าคือเราเราเป็นคนใจกว้างกับลูกค้าอยู่แล้วเวลาลูกค้าเออเขาจะเป็นพวก
อืม
trade ขายส่งอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าเขาขายในแบรนด์ของเขาเลยเขาเหนื่อยรอบเดียว
อืม
อาจารย์เข้าใจไหมคะเขาเหนื่อยรอบเดียวไม่ไม่จำเป็นต้องต้องต้องขายในแบรนด์ของขายซีฟู้ด
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์อาจารย์บัณฑิตใช่ไหมคะหนูทำแบรนด์อาจารย์บัณฑิตให้เลยแล้วสินค้านี่คือการันตียอดให้เลยว่าสินค้าเป็นแบบนี้ตามสเปค
อืม อืม
แล้วก็ให้อาจารย์เนี่ยไปขายในแบรนด์ของอาจารย์ได้เลย
จริงๆเนี่ยน้องน่าจะน้องจะถ้าเกิดแบบใครอยากขายซีฟู้ดเลยนะว่าไปผมว่าไปคุยกับเขาเลยดีกว่า
อืม
ไปคุยกับเขาในแต่บางคนไม่ใช่ทุกคนนะในเพจนี้ที่อยากขายซีฟู้ดใช่ไหมแต่ถ้าใครอยากจะได้วิชาเนี่ย
ใช่ค่ะอาจารย์
ไปไปไปติดต่อเขาในเพจของเขาเลยดีกว่านะ
ไม่เพราะเพราะจริงๆแล้วว่าหนูก็แอบสอนเรื่องเรื่องพวกนี้นะเราก็แต่ว่าเป็นการสอนแบบโทรศัพท์ต่อต่อบุคคลต่อบุคคล
อืม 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 อ๋อ
พอพอมาเรียนกับอาจารย์ปุ๊บเฮ้ยถ้าฉันพูดทีเดียวอะเหนื่อยทีเดียวแล้วถ้ามันได้ผลประโยชน์กับหลายๆคนพร้อมๆกัน
อืม อืม ใช่
มันจะไปได้เร็วกว่า
ใช่ทิ้งมรดกให้กับลูกศิษย์หลายๆคนให้ทุกคนไปลุยไปช่วยกันรวยพ
อืมูใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ดได้ง่ายนะครับ ในเรื่องนี้ผมก็สอนเนี่ยเวลาผมก็ผมทำ pre-order ประจำอะแล้วลูกลูกรู้สึกคนอย่างหนังสือของผมเนี่ยก็ pre-order กันเข้ามา
อืม
บางทีแม่งยังไม่ได้ส่งของเป็นครึ่งปีอะครึ่งปีกว่ามันจะทำเสร็จแต่คนจ่ายตังค์เข้ามาแล้วแต่ทำไมเขาเขาเขาเชื่อใจแบรนด์เรา
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าเกิดถ้าเกิดของน้องเนี่ยถ้าเกิดก็ต้องมีตัวตนระดับหนึ่งอะที่คนมันจะยอมจ่ายตังค์เข้ามาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ ค่ะ
pre-order pre-order ที่ทีเขาจ่ายตังค์เข้ามาเท่าไหร่คนคน
ก็ประมาณสักเอ่อถ้าขั้นต่ำก็ว่าล้านห้าล้านห้าถึงสองล้านล้านห้าถึงสามล้านแล้วแต่แล้วแต่ product แล้วแต่สินค้าอย่างปะยัง
นี่คือนี่คือยี่สิบเจ็ดตันราคานั้นเลยนะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
โหสั่งกันเป็นตันๆเลยเว้ยถ้าใครอยากจะรู้ทำไงขายของหนึ่งหมื่นผมขายออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ไงแล้วก็เวลาผมบอกได้เลยเวลาขายออนไลน์เนี่ยกำไรมัน เพราะเราส่งเป็นดิจิตอลพอส่งเป็นดิจิตอลปุ๊บเนี่ยกำไรก็บางทีก็แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เข้าใจป่ะแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือ margin แล้วขายซีฟู้ดนี่ margin เท่าไหร่
ก็ประมาณสักสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่
อ่าสิบถึงสามเปอร์เซ็นต์สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะค่ะเยอะค่ะ
ก็เยอะเหมือนกันนะแต่ถ้าคุณมาทำออนไลน์มาทำดิจิตอลมาทำธุรกิจความรู้เนี่ย margin มันบางทีมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ คือ margin ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ย เนี่ยก็อยากแบบเนี้ย
เข้าใจป่ะ
อยากแบบเนี้ยอยากแบบเนี้ยอยากแบบเนี้ยอยากอยากร้อยเปอร์เซ็นต์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นั่นแหละคือคุณเอ่อผมว่าบอกเลยนะทุกคนนะไม่ว่าคุณจะอยู่ในองค์กรวิธีเอ่อ ธุรกิจไหนเนี่ยคุณจะต้องคิดถึงธุรกิจความรู้ได้ละ เพราะมันเป็นการถ่ายทอดสิ่งที่คุณมีให้กับคนรุ่นต่อไปแล้วก็มันเป็นการสร้างมันไปได้เร็วด้วยแล้วผมสร้างอะไรโมเดลขึ้นมาที่แบบว่าทำเงินได้ง่ายมากแล้วก็
ใช่
แล้วคุณไปถึงผู้คนได้ง่ายมาก แล้วคุณเข้าใจแล้วว่ามันเป็นการสร้างแบรนด์ที่เร็วที่สุดเลย เพราะคนนี้เนี่ยสร้างแบรนด์เร็วมากเลยนะก็คือแบบว่าเขาทำซีฟู้ดเนี่ยเขาเองก็ไปออกหน้ากล้องนะ แต่พอออกหน้ากล้องปั๊บเป็นไงเกิดอะไรขึ้น
ปัง
เนี่ยใช่ครับ
ปังค่ะอาจารย์
<laughs>
เราก็จะรู้ไหมว่าบางทีอ่ะหนูอะนะลืมความสวยของตัวเองเลยนะอาจารย์
นั่นเนี่ย
เพราะว่าปกติก็ก็ทำงานปกติมันไม่ต้องเจอใครคะ
อืม
พอได้ออกหน้ากล้องใช่ป่ะหนึ่งเลยอ่ะมันได้แบบอัปเดตตัวเองขึ้นมามันได้ refresh ตัวเองขึ้นมาว่าอ่าเฮ้ยฉันเคยสวยนะเว้ยจำจำไม่ได้เลยนะว่าตัวเองเคยสวยทำให้รู้สึกมีความมั่นใจขึ้น
อืม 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 อืมอืม อืม
ทำให้เรารู้สึกมันจะเอ้ยฉันฉันสวยขึ้นนะพอสวยขึ้นเงี้ยเวลาออกกล้องเนี้ยคนจะเตะตา
อืม อืม
เราก็รู้สึกมั่นใจ
ใช่ อืม
มั่นใจเราก็คุณกล้าออกกล้องแสดงว่าคุณมีดีอะ
อืม
ถ้าสินค้าของคุณไม่ดีด่าได้เลย
อืม
แล้วใครจะอยากโดนด่าใช่ไหมคะอาจารย์ใช่ป่ะ
อืมใช่ มันเป็นการเอ่ออะไรอะโชว์ความจริงใจ
ใช่ค่ะ
คือคนที่คนคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้าใจไงยุคนี้การออกกล้องเป็นเรื่องปกติแล้วนะ
ใช่ค่ะ
การแล้วก็ในยุคสมัยก่อนเนี่ยคือถ้าเกิดใครมาพูดกับกล้องเฉยๆอย่างเงี้ยไม่คนคนข้างๆจะนึกว่าบ้า
อืม
คนข้างๆจะบอกว่ามึงทำอะไรอ่ะมึงอย่าทำให้กูขายหน้าสมมติถ้าเป็นสามีลุงสมัยก่อนเนี่ยเขาเห็นลุงออกหน้ากล้องลุงลูกศิษย์เอกผมอ่ะเขาเห็นลุงออกหน้ากล้องเขาแบบตอนแรกๆนะเขาบอกลุงอย่าทำให้พี่ขายหน้าพี่ขายหน้าเพื่อนพี่อย่าออกกล้องบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแต่ยุคนี้มันคือการการตลาดที่เยี่ยมที่สุดละเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด
อื ม
subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ